รู้ไหมคะว่าสารสกัดเคอร์คิวมินที่อยู่ในขมิ้นชันนะคะ สมุนไพรพื้นบ้านของเรานี่แหละค่ะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ดีต่อสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ช่วยทำให้อินซูลินทำงานได้ดีขึ้นนะคะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยที่มีการวิจัยจากมหาวิทยาลัยนะคะ ทางการแพทย์ของอินเดียนะคะ ได้พิสูจน์แล้วก็วิจัยแล้วว่านะคะ เมื่อเราทานสารสกัดเคอร์คิวมินจากขมิ้นชันไปแล้วนะคะ จะช่วยทำให้ตับอ่อนของเราค่ะ ผลิตอินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นนะคะ ดังนั้นก็เมื่ออินซูลินผลิตออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้น ก็จะไปช่วยนะคะ ดักจับน้ำตาลในกระแสเลือดของเรานะคะ ส่งผลให้ระดับน้ำตาลนะคะ ค่อยๆ ลดลงได้ตั้งแต่ในครั้งแรกเลยนะคะ ดังนั้นใครก็ตามนะคะที่มีปัญหานะคะในเรื่องของเบาหวานนะคะ น้ำตาลในเลือดสูงนะคะ สามารถทานสารสกัดเคอร์คิวมินนะคะ จากขมิ้นชัน เพื่อช่วยลดระดับน้ำตาล และคุมสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ น้ำหนึ่งแนะนำเลยค่ะ มีหนึ่งตัวก็คือผลิตภัณฑ์น้ำมันปลาสกัดที่มีสารสกัดเคอร์คิวมินเข้มข้นนะคะ ดูดซึมได้ถึง สามสิบเก้า เท่านะคะ ช่วยเสริมการดูแลสุขภาพของคนที่มีปัญหาระดับน้ำตาลไม่สมดุลได้นะคะ ทานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นก็ช่วยคุมระดับน้ำตาลได้นะคะ สนใจสอบถามน้ำหนึ่งเข้ามาได้ทางแชทหรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ